90 บาท หากคุณสั่งซื้อเครื่องดื่มสมุนไพรก้านตอง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง 13 สยามไทย คุณสามารถรับสิทธิ์แลกซื้อ หรือมีสิทธิ์รับกล่องไทยแซดฟรีทันทีค่ะ ข่าวเด่นข่าวด่วนเจาะลึกทุกประเด็น รู้
สวัสดีครับรายการทันข่าวครับ พบกันวันเสาร์ที่ 28 นี้ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เขาบอกกู้ชาติเหรอไม่ใช่เราไปเพื่อจะป้องกันไม่ให้ไทยเสียดินแดน ไม่ไปแล้วเสียดินแดนแน่ดีนะคลิปหลุดจริงๆนี่คือการปล่อยนะครับแต่พูดในฐานที่เข้าใจว่าเป็นคลิปหลุดแต่จริงๆคือการปล่อยถ้าคลิปนี้ไม่ออกมาแล้วชิบหายแน่ละครับประเทศได้เสียหายยิ่งกว่านี้เยอะแยะนักและเราจะได้ รู้อะไร ในสิ่งที่เขาไปทำ ระวังเขาให้ถูกต้องเพราะว่าเราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะพูดกันแบบนี้เขาจะมีลูกล่อลูกชนเอาผลประโยชน์ของประเทศไปเสนอให้อย่างนี้ รับไม่ได้ฮะรับไม่ได้อันเนี้ยเท่ากับว่า เราเนี่ยทำลายประเทศเราเองเลยเพื่อความอยู่รอดของท่านจะเห็นไหมครับว่าปรับ รัฐมนตรีก็อ้าง ว่าเพื่อประโยชน์ของประชาชนเนี่ยถือประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักทำอะไรก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนเพื่อประชาชนจะได้ผลประโยชน์สูงสุดถาม ว่าเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแล้วคนพ่อคนแม่งแย่งกันอยู่ได้มาไทยเนี่ยแย่งไหมครับพ่อมึงเหรอถ้าผลประโยชน์ของประชาชนน่ะ แย่งกันอยู่ได้แล้วทำไมมันถึงแย่งมหาไทยล่ะอ้าวเลือกตั้งไง กระทรวงมหาไทยคุมถึง ตำบลเลย ยันผู้ใหญ่บ้านเลยกำนันตำบลผู้ใหญ่บ้านหมดเลยแล้วทุกพื้นที่อ่ะ คุมถึงนั่นเลย แถมด้วยสาธารณสุขอีกอสมเต็มไปหมดเลยเพื่อการเลือกตั้งเพื่อประชาชนเหรอไม่ใช่เพราะเพื่อการเลือกตั้งของพวกมึงเหรอ เห็นหรือยังครับอย่าเอาประชาชนไปอ้าง แล้วก็จริงๆแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ ของตัวเองประชาชนเขาต้องการอะไรเขาต้องการนายกต้องรับผิดชอบในเรื่องของคลิปหลุดที่บอกว่าอังเคิลจะเอาอะไรก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้ ที่ดินเหรอเกาะเหรอ ผลประโยชน์เหรอ ไอ้ที่จัดให้ไม่มีตัวตนเนี่ยมันจะเอาไปทำบล็อกอะไรอ่ะ อ้าวเห็นไหมครับและด้อยค่าทหารว่าแม่ทัพว่าเขาทำเท่ๆเขาเป็นคนละพวกกับเราอ้าวเฮ้ยไอ้ชิบหาย มีประเทศไหนบ้างว่าเห็นทหารที่ป้องกันชาติเป็นคนอื่นแล้วก็เห็นศัตรูที่กำลังมีปัญหากันเนี่ยเป็นพวกเดียวกันเขาไม่ใช่พวกเดียวกับเราก็หมายถึงพวกเราและฮุนเซนนะดิไอ้ชิบหายแล้วมาแก้ตัวทีหลังพูดผิดพูดใหม่อย่างนั้นไอ้กัปตันแอร์อินเตอร์เดียที่มันขึ้นแล้วก็ลงเลยนะเกิดจากเก้าอี้ไม่ได้ล็อกแล้วมันล่นนะมันบอกขอไปใหม่แก้ตัวได้ไหมล่ะตายหาไปหมดลำแล้วรอดคนเดียวเอง จำไว้นั่งเบอร์ 7อะเบอร์ 7ตรงหน้าต่างรอดคนเดียวเลย พอเจมส์เรืองศักดิ์อะไรก็รอดตัวนี้แหละ จะไปก็นั่งตัวนี้ก็แล้วกัน มันไม่ได้ครับ ผลล่มกระโดดล่มล่มไม่กลางไปไงตาย ล่มไม่กลางบอกเอ้ยเดี๋ยวมึง หยุดหนังก่อนกอกลับเดี๋ยวกูไปพับใหม่มันจะได้กลางได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ของท่านก็จะทำใหม่ได้ทำไม่ดีมั่งจะเรียกวิกฤตศรัทธากลับมามั่งมันไม่ได้แหละครับ การรับผิดชอบด้วยการลาออกเนี่ยมันเป็นมาตรฐานของนักการเมืองเพราะท่านไม่มีนายแล้ว ท่านบอกเอ้ยทำไมต้องเอาจริยธรรมเนี่ยโอ้ยมีจริยธรรมมันก็ต้องผิดจริยธรรมก็โดนออกหมดอีกหน่อยเนี่ย ไปศึกมาหามาเป็นยังไม่ได้เลยเราต้อง มาหาไม่ได้ต้องระดับเจ้าคุณเหรอโอ้ ถึงจะมาเลือกตั้งได้มันจะได้ไม่ผิดอะไรจริยธรรมต้องมีบาบอมันไม่ใช่เพราะว่าท่านเป็นนักการเมืองท่านไม่มีนายไม่มีใครควบคุมท่านทำผิดท่านต้องรับผิดชอบในการลาออกท่านไม่ลาออกศาลเขาก็ต้องมีจริยธรรมให้มึงออกไป ไอ้ควายแม่งเอ้ยเวลาผิดอะไรก็ไม่ยอมรับโยนให้เรา นี่เขาเรียกร้องเลยนะครับคลิปหลุดอะไรร้ายแม่ทัพเนี่ย ต้องให้ออกเขาบอกการใส่ร้ายแม่ทัพเหมือนโบราณที่ตัดหัวแม่ทัพเอาไปให้ข้าศึกอ่ะ นี่ละนี่ละไอ้ตั้มมันพี่มันบอกมานี่แหละนี่แหละ เขาก็เรียกร้องให้พรรคร่วมรัฐบาลต้องถอนตัวเนี่ยแหละครับที่จะไป ชุมนุมกันเพื่อ ไม่ให้เสียดินแดนเนี่ยเพื่อไม่ให้ทำสิ่งที่ไม่ดีกับประเทศเนี่ยก็บอกพรรคร่วมต้องถอนตัวเอาแล้วพรรคไอ้อะไรอะไอ้ขิงไอ้งอกองอขิงไอ้พีละพันพีละหมื่นพีละแสนพีละล้านอ่ะไม่เห็นตั้งแต่มึงเข้ามา2 ปีแล้วไม่เห็นเลยเนี่ยน้ำมันลดราคาไฟลดราคาละร่างกฎหมายอ่ะร่างไปหาพ่อหาแม่มึงเลยไอ้บ้าเอ้ยชาติหน้าถึงจะออกไงไอ้ควาย แม่งป่านนี้ยังไม่ออกเลยค่าไฟก็แพงน้ำมันก็แพงกันร่างกฎหมายร่างกฎหมายไปร่างหาอะไรวะ แล้วก็แหมจะเอาออกเอาออกเอาออกขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาลงไปทีไรเป็นบ้องกัญชาทุกทีเลยไอ้พีรพันธ์เอ้ยไอ้เวน ไอ้งอกองอขิงนี่สมัยก่อนไปประท้วงกปปสผมจำได้นี่ไปเดินเนี่ยลองเมืองเนี่ยโอ้โหไอ้ที่ขายอาหารเยอะแยะเนี่ยแหละ พอมาตอนนี้บอกว่าไม่ได้ต้องแบกไปเพราะไม่งั้นมันจะทำให้ไอ้เวียดไอ้เขมรเนี่ย เราเสียที่เขมรเราต้องดันไปถ้ารัฐบาลไม่มีประเทศไม่มีรัฐบาลไม่ได้มันไม่ใช่อย่างนั้นประเทศไม่มีรัฐบาลไม่ได้นี่มึงพูดถูกแต่พูดถูกอย่างเงี้ยน่าจะถูกตีน อ้าวทำไมอ่ะ ก็ไม่มีรัฐบาลหมายถึงไม่มีรัฐบาลอุ้งอิงรัฐบาลอื่นก็มีคนคอยคิวเยอะแยะชัยเกษมเขาก็อยู่บิ๊กป้อมผมก็บ้าข้างเวทีซ้อมมวยเราจะขึ้นอ้าวก็ไปได้ เสียหนูผมก็พร้อมเอาคุณเอาใครกันเยอะแยะไปหมดอ่ะ มันก็มีเอาในรายชื่อด้วย แล้วก็บอกไม่ได้ไม่มีรัฐบาลไม่ใช่คนอื่นมาเป็นคุณก็เลื่อยเปื่อยแล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยคลิปหลุดเนี่ยมันไม่ดีมันเป็นผิดมารยาทนักการเมืองเขาทำอย่างนี้ไม่ใช่ไอ้คลิปหลุดคลิปพ่อคลิปแม่งหลุดด้วยก็ไม่สนหรอกสนใจเนื้อหาที่พูดแล้วถ้าคุณไม่ใช่นายกแล้วก็ให้มันหลุดยิ่งไปกว่านี้อีกไม่มีใครเขาว่าหรอกนี่คุณเป็นนายกแล้วที่คุณเรื่องคุณพูดอะคุณบอกเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวอาหาเลยล่ะเรื่องประเทศล้วนๆเลยเรื่องเปิดด่านเปิดเอาปิดด่านอะไรแม่ทัพเป็นคนฝ่ายตรงข้ามของเรานะอังเคิลไอ้ชิบหาย แล้วยังซื่อบื้อไม่ยอม รับผิดชอบอ้างว่าต้องให้เขาเป็นต่อไปจะได้สู้กับฮุนเซนได้ ผมนะไม่กลัวไอ้ฮุนเซนเลยนะครับแต่ผมกลัวรัฐบาลคุณนะโอ้โหอย่างกับประหลอดนะถ้าคลิปไม่หลุดเราไม่รู้หรอกเขามีเจรจาอย่างนี้ด้วยเหรอ อับอายเขาไปทั่วโลก แล้วที่เขาเรียกร้องอีกคือพวกพ่อพิชิตเราเนี่ยพิชิตชัยมงคลเขาเรียกร้องก็คือว่า ขอให้พ่อแม่พี่น้องมารวมพลังกันหน่อยเขมรยังมาแสนกว่าเลยเราต้องมารวมพลังเขมรรวมแสนกว่ารัฐบาลเขาจัดเลยของเรารัฐบาล ห้าม แต่ละจังหวัดอะข่าวมานะข่าวมาไม่จริงมาลงได้ไงไม่ไปจับข่าวอะ ก็มาเขาลงบอกว่าเนี่ยห้ามเลยจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัดต้องรับผิดชอบไม่ให้เขามาเฮ้ยไปขัดขวางอีก ก็อย่างที่ คลิปหลุดอะบอกว่าเนี่ยเขาจะว่าหลานมาเป็นรัฐนายกเขมรแล้วมันก็น่าจะจริงนะเพราะว่าวันนี้ทำอย่างนี้ก็น่าจะจริงอ่ะเขาเลยให้มารวมพลัง กัมพูชาเกณฑ์คนเราห้ามคนกูเชื่อแม่งแล้ว แม่งเชื่อแล้วรัฐบาลสกัดกั้นประชาชน เห็นแล้วมันน่า อนาจใจนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายแหล่เนี่ย ผู้ภูมิใจไทยเขาออกไปอันเดียว คุณก็มารวมตัวกันอีกอุ้มรัฐบาลแพทองธารอุ้มไม่ไหวหรอกนะครับ อุ้มไม่ไหวมันจะพายตายหาไปด้วยกันหมดเลยเพราะว่าวันนี้คนก็ไม่พอใจในเรื่องนี้อย่าฝืนกระแสเลยครับคนเก่งๆในเมืองไทยยังมีอีกมาก ผมว่าคนไม่เก่งเนี่ยมีน้อยกว่านะคนเก่งมีมากแต่คนเก่งไม่ได้ทำงาน ไปซะ รัฐบาลอื่นก็มีพี่ป้อมผมก็ไม่ใช่กระจอกกระจอกนะครับ เป็นทั้งแม่ทัพเป็นทั้งรัฐมนตรีกลาโหมมาแล้วก็ได้ มันก็ได้หมดอ่ะ ไอ้พีรพันธ์ไม่ต้องไปพูดถึงว่าเรา แหมไอ้ค่าไฟค่าไอ้พลังงานค่าน้ำมันยังไม่ได้เรื่องพูดไปเพ้อเจ้อแม่งไม่ได้เรื่องอยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงไปถามอดีตคนพรรคประชาธิปัตย์ให้เขาเล่าให้ฟังเอง แฟนๆถามมาบอกว่าไอ้ตอนที่ อุ๊งอิ๊งไป แกมบูเจียเอาวัตถุโบราณไปให้เขานะวัตถุโบราณนะเป็นสมบัติของประเทศไทยนะ แล้วคุณไปให้เขาบอกเป็นของเขมรนะ คุณเอาไปได้ยังไงคนไทยเขาอนุญาตแล้วหรือยังหรือใครเป็นคนบอกว่าอันนี้เป็นของเขมรไม่ใช่ของไทย เขาถามมาแล้วไปที่ไปดูฟอร์มูล่าวันเนี่ยเขาบอกว่าใช้งบประมาณรัฐบาลหรือเปล่า200 ล้านเนี่ย ถ้าใช้งบประมาณรัฐบาลผิดนะครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไปงานเลยไปดูการแข่งขันนี่เป็นหน้าที่ของพ่อสรวงเขาสรวงเทียนเงินเนี่ยแหละไปดูเนี่ย แหม ก็ของคุณมีแต่เรื่องทั้งนั้นเลยผิดหวังมากพรรครวมไทยสร้างชาติมันจะไม่ใช่รวมไทยสร้างชาติแล้วนะครับมาจากการประท้วงตอนนี้ก็หันหลังให้ตำแหน่งนี้อะไรมันหอมหวานกันนะแต่ละคนแต่ละคนก็มาจากครอบครัวที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับทำไมเป็นอย่างนี้ เอารูปก่อนจากนิววันนะครับสมชัยคุณสมชัยศรีสุทธิยากรนะครับ จี้บิ๊กอ้วนตอบแมนแมน เซ็นทหารเขมรเข้ามาประจำการที่ปราสาทตาเมือนธมหรือไม่ ตอบมาเลยนะครับตอบมาเลยว่าเซ็นหรือไม่เดี๋ยวผมจะไปค้นดูว่าถ้าคุณให้เขาเข้ามาคุณภูมิธรรม คุณก็คงจะเป็นตัวเป็นไทยใจเป็นเขมรอีกคนหนึ่งหรือเปล่าผมไม่รู้ นี่นะครับคุณสมชัยเขาถามเลยเหตุใดปราสาทตาเมือนธมที่เป็นของไทยจึงมีทหารเขมรรักษาการ 5-7 คนและออกมาไล่คณะปั่นจักรยานของไทยว่าขึ้นก่อนเวลาเปิด เขาบอกจริงหรือไม่ที่ภูมิธรรมไปเซ็นข้อตกลง GBC นะครับกับเขมรเมื่อวันที่1 พฤษภาคม 68 ยอมให้ทหารเขมรมาประจำการที่ปราสาทตามธมเอามาเลยเพราะผมไม่ค่อยเชื่อคุณภูมิธรรมอย่างนั้นผมจะเชื่อนักข่าวเดี๋ยวอิสราอะไรสำนักข่าวอิสราไปช่วยดูหน่อยเพราะภูมิธรรมเนี่ยแกต้องได้รับรางวัล Nobel Prize ข้อหาแก้ตัวเก่งแก้จนไม่รู้จะอะไรแล้วคนฟังแม่งยังเวียนหัวกระโดดน้ำก่อนเลยบอกกูไม่ไหวแล้วกูฟังไปแล้วกูงงชิบหายหมดมึงพูดอะไรของมึงวะ โอ้ยเหนื่อยใจมากเอาหายไปนานต้องเอามาหน่อย สิโรจน์ครามไพบูลย์คนดังนั่งเคลียร์ คุณสิโรจน์บอกว่าคุณแพทองทานผ่านทองแท้แพ้ทองทิวโอ้ยไปเลยเอาแพทองทานอย่างเดียวกันยุ่งไว้คุณแพทองทานมีจุดเด่นอย่างหนึ่งนะครับเป็นข่าวคนดังนั่งเคลียร์นะครับเนี่ยเอามาแล้วคุณแพทองทานมีจุดเด่นอย่างหนึ่ง ที่ถือว่า ไม่มีใครในประเทศสู้แกได้ คือการใช้ปากทำลายตัวเอง จริงไว้สิโรจน์ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ไม่ได้ออกไว้ทีวีนี่คิดถึงคุณนะคุณผมชอบคุณนะคุณด่ามันดีว่ะ แล้วก็ตรงหัวมุมมีบอกคลิปเสียงที่หลุดออกมาตัวดิฉันก็ไม่ได้อะไรและดิฉันก็ไม่ได้ทำประเทศเสียอะไร ผมบอกข่าวไปเมื่อวานแล้วเสียนะเสียแน่คุณก็เสียด้วยนะครับคุณก็เสียด้วยคุณก็เสียประเทศก็เสียเยอะแยะเลยมองในมุมกลับกันเนี่ย ที่คุณบอก อยากจะเอาอะไรจัดให้ เสียไหมล่ะครับเสียไหมล่ะครับแล้ว เป็นเอาผลประโยชน์ของประเทศไปหรือเปล่า คุณไม่ได้ขอโทษด้วยเรื่องอัดเสียงแล้วก็คุณก็ไปมุ่งประเด็นแต่ว่าคลิปหลุดจริงๆแล้วมันเรื่อง topic หรือข้อความที่คุณพูดเอาความลับไปบอกฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่าว่าทหารไม่ใช่พวกเรา นี่แล้วเขาบอกว่า อันเนี้ย เป็นภัยต่อความมั่นคงหรือเปล่าแล้วบอกไม่เห็นเขาเสียอะไรยังไม่รู้อีกว่าตัวเสียอะไร ผมจะบอกให้เสียอะไรเสียความเป็นผู้นำ ในฐานะนายกนะครับเสียรู้ฮุนเซน เสียความลับบางประการที่แอบไปทำเขาเลยรู้หมดกลับกันอาจารย์เจตบอกกลับกัน ถ้าคลิปไม่หลุดป่านนี้ไม่มีไปอีกเยอะแยะเหรอแล้วก่อนที่ไอ้คลิปนี้จะหลุดนะมึงทำอะไรบ้างกูก็ไม่มีวันรู้เลยไอ้ห่าอาจารย์เจตคลางเลยคลางเลยโอ้โห เราเลยรู้ว่าเป็นอะไรแล้วก็เลยรู้เลยว่าแบบ เขมรอยากจะให้เปิดด่านแล้วก็เลยรู้เลยว่ารัฐบาลเนี่ยตีมั่วบอกโอ้ยเราก็ตัดไฟแล้วอะไรแล้วโอ้เป็นไงวินชัยโฆษกบก.สุดเขาออกมาบอกเลยว่าเราส่งไฟให้เขมร9จุดเขมรปิด3จุดอีก6จุดยังไม่ได้ปิดเลย แล้วเราก็ไม่ได้ตัด เพราะยังไม่ได้เรียกประชุมสภาความมั่นคงเตะทวงดึงเรื่องตลอดเวลาเป็นฟุตบอลก็เตะออกนอกสนามอย่างนี้เรายังจะไปร่วมกับเขาอีกเหรอครับรวมไทยสร้างชาติเพื่อประโยชน์ของคุณเองเหรอครับแค่นี้คุณยังไม่พออีกเหรอครับ ถ้าประเทศเกิดความวุ่นวาย คุณอาจจะโตไม่ทันผมเห็นมาตลอดนะครับ มีครั้งหนึ่ง เผด็จการผู้ยิ่งใหญ่ อาชีพเดียวกับผมเนี่ยแหละครับทหารเนี่ยครับหนีนักศึกษาประท้วงไปขึ้นเครื่องบินที่ดอนเมืองตอนนั้นสุวรรณภูมิยังไม่ได้ร่างไม่ได้นุ่งเกงในเลยคนรับใช้ต้องเกงในไปใส่ให้ที่สนามบินดอนเมือง ตกใจขนาดนั้นนะและนักการเมืองบางคนน่ะเวลาทหารเขายึดอำนาจเขาเรียกไปพบอ่ะยังใส่เกงขาสั้นเลยใส่ underwear ด้วยเขาตวาดทีเดียวฉี่ราดเลย ตัวเตี้ยๆนะผมก็อยู่ในเหตุการณ์นะครับ เอาละครับไม่อยากให้มัน กลับมาอีกนะครับ คลิปหลุดเนี่ยแฟนๆส่งเข้ามาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการหรือโง่เขลาบาปัญญาเรียกว่าคนโฉดคุยกับคนโง่ดีไหม แล้วก็เชื่อว่าไม่ได้เป็นการพูดครั้งแรกเอาละมึงยุ่งแล้วเว้ยยุ่งแล้วเว้ยยุ่งแล้วเว้ย อ่ะ แล้วเป็นไงว่าแน่นักแน่หนาบอกไม่มีเปิดสภาปั๊บพระราชบัญญัติ การพนันเข้าเลยเป็นไงวันนี้วิปรัฐบาล ออกมาบอกแล้วว่าไม่ได้เลื่อน น้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือผมเป็นทหารเรือบอกเลยน้ำเชี่ยวขวางเรือเรือล่มครับ อย่าขวางเรือน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ คุณก็รู้อยู่เต็มอกแต่ทำไมจะดันอย่างเดียวคาสิโนคาสิโนมันมีอะไรแอบแฝงภาษาอังกฤษเขาเรียก conflict of interest หรือเปล่ามีใครแอบไปล้วงตับหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเขามีคุยตั้งแต่คลิปหลุดเนี่ยเราหนาวแล้วเราหนาวแล้ว พรรคภูมิใจไทยเขาบอกเปิดประชุมเขาจะยื่นมติ ไม่ไว้วางใจเลยเห็นด้วยนะครับ ยื่นยติเลยเอาเลยตอนนี้ ถือว่าพรรคภูมิใจไทยของเสี่ยหนูเนี่ยเดินมาถูกทางเลยได้ใจประชาชนเลยเอาไปเลยเพราะว่าประชาชนเบื่อเต็มที่คุณต้องรับผิดชอบในการลาออกแล้วคุณไงชัยเกษมมาใครมาก็ได้คุณมีเสียงข้างมากไอ้พวกนั้นอยากจะเป็นรัฐมนตรีจะตายแล้วคุณก็บอกทำเพื่อพี่น้องแต่มหาไทยกูขอนะเลือกตั้งคราวหน้ากูจะได้เยอะๆอย่างนั้นเหรอแล้วทำไมถึงไม่ยอมเลือกตั้งทำไมถึงไม่ยอมยุบสภาล่ะก็ยุบสภาปั๊บก็บอกก้าวไกลก็แดกเลยดิอ้าวตกลงคุณก็ทำเพื่อตัวเองเท่านั้นน่ะ ไม่โทษทีไม่ใช่ก้าวไกลก้าวไกลยุบไปแล้วพรรคประชาชน นางหงาโมโห นาหาบอกนางหงาหงาคารวาน นางหงาเดือดเลยหลังมีข่าวลือว่าอุ้งอิงจ่อกลาโหมบอกวอนเอาตระกูลนี้ออกไปจากหัวผมที แล้วก็วงศาคณาญาติว่ากลับมาเป็นอีกแล้วแล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้กลับมาแล้ว หรือกลับมาผมก็ไม่รู้เพราะนั้นผมจะต้องไปเปลี่ยนนามสกุลและเผื่อเข้าได้เป็นเขามั่ง ผมจะเปลี่ยนเป็นวงคำเหลา เพราะว่าไอ้วงนี้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ผมนี่ต้องขอยืมไอ้มัมหน่อยไอ้มัมพี่ขอยืมหน่อยว่าวงคำเหลาเนี่ยเผื่อจะได้เป็นรัฐมนตรีบ้างเพราะวงเข้ามาแล้วนะพอรู้เข้าเลยถอนตัวเลยกลัวทัวร์ลงถ้าภาษาชาวบ้านเขาบอกกลัวโดนตีนกระทืบแหม แก้ตัวรายวันแฟนๆเขาสรุปมาให้หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าแก้ผ้า เอาหน้ารอดเอ๊ะหรือมันขายผ้าวะอ้าวเขาก็ส่งมาอย่างนี้ก็อันเนี้ยอันแรกเนี่ย วันที่18เป็นเทคนิคการเจรจาเอาของไปให้เขาอ่ะนี่มาแล้วไอ้แถะแถะแถะเป็นแหมปากดีแถะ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 น้ำเลยเนี่ย ขออภัย ที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจคุณยังจับประเด็นไม่ถูกเลยคุณไม่ต้องเขาไม่ได้ไม่สบายใจเขานอนไม่หลับเลยล่ะเขากลัวเสียดินแดนไอ้ชิบหาย โอ้ยรู้สี่รู้แปดบ้างผมก็ไม่รู้แปลว่าอะไรนะครับเขาพูดกันพอวิโรจน์ก็ชอบพูดผมก็พูดตามเขานะครับ ดิฉันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ประเทศเสียหายเอาจะก็นี่ก็บอกจะเอาอะไรก็บอกมาจะเอาไปให้อย่างนี้ไม่เสียหายเลยเดี๋ยวจะไปพูดกับทหารที่เขาไม่ใช่พวกเรานะเขาทำเท่ๆจะได้เปิดด่านอย่างนี้ไม่เสียหายอีกเหรอไอ้อย่างนี้เรียกว่ารู้สี่รู้แปดหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่คนอย่างผมเนี่ย บอกซะก่อนนะครับ รู้สูงรู้ต่ำแต่48ผมไม่รู้อะผมรู้สูงรู้ต่ำ ไม่เชื่อถามแฟนๆรายการเลยผมรู้สูงรู้ต่ำ ชวนผมไม่เล่นไฮโลดิครับ ผมไม่เล่นนะได้ไม่มีเสียเพราะผมรู้ว่ามันจะออกสูงออกต่ำรู้ที่สูงรู้ที่ต่ำมึงเขย่ามาเลยกูแทงแล้วเพี้ยเลย เล่นไฮโลเนี่ยรู้จักที่สูงที่ต่ำ อาจารย์จรัญ ภักดีธนากุล ผมท่านก็ขาวๆเหมือนผมเลยแต่ผมท่านเยอะกว่าผมนะผมเริ่มโลนแล้วสงสัยผมจะเป็นรุ่นเดอะแกศาลรัฐธรรมนูญได้เห็นหลักฐาน จึงมีเหตุสงสัยสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในความขัดแย้งระหว่างประเทศ นายกจะอ่อนแอตกเป็นลูกไล่ของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ เพราะอันตรายต่อความสูญเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีและอำนาจอธิปไตยแผ่นดินไทย ผม หมายถึงอาจารย์จรัญนะครับผมสารภาพเมื่อฟังคลิปเสียง ที่ปล่อยออกมาหรือหลุดออกมาแล้ว ประจานผู้นำรัฐบาลรู้สึกเศร้า เป็นไงครับ แต่ละคนก็รักชาติทั้งนั้นรักชาติในแบบของเขานะครับ แหม อ่ะหายหน้าไปนาน หนูเอ๋ ปารีนาอ้าวขึ้นมาหน่อย เรื่องร้ายแรงนะคะ ประชาชนรับไม่ได้ต้องรับผิดชอบมากกว่าการออกมาแถลงข่าวไปวันๆ ฮุนเซนบอกอีก3 เดือนเปลี่ยนนายกก็น่าจะจบนะคะแต่ถ้าลาออกตอนนี้ น่าจะสง่างามมาก แหมลิเมียนี่ผมชอบมากแม่ทัพภาค3เอ้ยขอโทษแม่ทัพภาค2นะครับ ถ้ายิงก่อน ผมไม่พูดไม่คุยแม้แต่คำเดียวถ้ายิงก่อนคุณต้องทำใจ เพราะเตรียมไว้หมดแล้วพร้อมหมดแล้วพลโทบุญสินพาดกลางเอาเลยกูบอกก่อนนะกูบอกก่อนนะขแม่ก็ด้วยทงขแม่อย่าปืนลั่นนะมึงลั่นมาละมึงเจอ แม่ทัพภาค2กูสวนเข้าไปละมึงเอ้ยได้เรื่องเลย เอาละส่วน ข่าวหนึ่ง เมินม็อบพีรพันธ์ผ่าวิกฤตเอกนัฏซื้อใจสสเขตโดดเดี่ยวรุ่นใหญ่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันแค่แมตช์เดียวเองเป็นรัฐมนตรีทีเดียวจะฆ่าอนาคตตัวทั้งชีวิตเลยเหรอกลายเป็นคนอย่างนี้เลยเหรอไอ้โน่นก็ตบัดสัตว์แล้วผมดูหน้าในพีรพันธ์ดูไปแล้วหน้าแกจะเหมือนนกขึ้นทุกทีเลยนะปากแหลมๆเหมือนนกจะจิกแหลกเลย ผมดูแววตาแกไม่น่าจะมีความสุขนะดูออกอาจารย์นี่ดูตำราโง่เฮงโง่เฮงมาเลยไม่ได้ห่วงจุ้ยนะครับห่วงจุ้ยนั่นดูที่ห่วงจุ้ยดินน้ำหน้าแต่ปากแกแหลมๆแววตาแกนี่มีความทุกข์นะครับโอ้ย ชีวิตก็สบายครอบครัวก็ดีจะเอาอะไรอีกพ่อพีละหมื่น โอ้ยแต่ทวนไอ้งอกองอขิงก็เขายังเด็กแต่ผมก็เป็นรัฐมนตรีได้ก็เก่งแล้วดูให้มันดีๆหน่อยนะอนาคตอีกไกลทำไมจะเป็นทีเดียวแล้วก็เลิกกันเลยเหรอทั้งที่ ผมจำได้นะไอ้กปกปปปสอะไรที่ผมว่าไปด้วยนะก็เห็นไอ้ขิงอยู่นะเดินนะแถวบรรทัดทอง ดูเขาออกมาแก้ตัว ข่าวสองนะครับ ดิเรกฤทธิ์เขาบอกว่า ไม่เห็นด้วยที่ นายกบอกว่าไม่ได้อะไรและประเทศไม่ได้เสียอะไรเพราะคลิปที่หลุดเป็นการ โทรคุยแต่เรื่องบริหารประเทศมาหารือทำให้ประเทศไทยเสียหาย ไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวเลยนี่เลยนะครับนี่นะครับ แล้วจะมาบิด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 เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวว่าความจริงแล้วผู้นำแต่ละประเทศก็ใช้เจรจากันอยู่แล้วในคลิปเสียงตัวเองไม่ได้ทำให้ประเทศไทยเสียอะไรก็บอกไปแล้วคือไม่รู้จะอธิบายให้ฟังแล้วไม่รู้สีไม่รู้แปดไม่เอาแล้วไม่อ่านแล้วเพราะว่า อ่านแล้วของขึ้นนะครับ ของขึ้นนี่โมโหนะครับไม่ได้ของขึ้นแบบที่กินไวกร้านะของขึ้นโมโห เดี๋ยวนี้คิดว่าของขึ้นโดยไม่กินไวกร้าก็ดีดิไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อ่ะ ข่าวสามฮุนเซนเขาก็รู้แล้วว่า ใครจะเป็นนายกคนต่อไป ผมไปยั่วน้องตั้มบอกเป็นพี่ชิดชัยมงคลหรือเปล่าน้องตั้มหัวเราะกากเลย ก็มันก็พูดไปเรื่อยแหละครับไอ้ตาเดียวเนี่ยโอ้โหมันต่อสู้มาตั้งแต่เป็นเด็กๆพันตรีสู้มาทุกฝ่ายหักหลังก็มาตลอดนะครับเขมร3ฝ่าย4ฝ่ายไอ้ฮุนเซนแดกเรียบนะครับ ฮุนเซนแดกเรียบเรียบเลย เอาละ น่าจะหมดแล้วมั้งเวลาใกล้หมดแล้วเอาเห็นยกเอา วัน เสาร์นี้นะครับ เพื่อน เตรียมทหารรุ่น10เขาไปกันเยอะไอ้รุ่น12ไอ้จูโน่รุ่น12ไปร่วมเลยนะครับรุ่น12ก็มีพระจุลไปแม่ทัพเยิมไปเนี่ยนะครับมากันเยอะเลยบิ๊กเยิมบิ๊กเจี๊ยบพระจุลเอาไปกันหน่อยคนรักชาตินะครับ แล้วก็ไม่มีการอภิปรายพาดพิงถึงพลเอกประยุทธ์นะครับพลเอกประยุทธ์ไม่ต้องกลัวครับเพราะท่านเป็นพวกเราครับท่านไม่ใช่พวกเขาครับเราไม่อภิปรายท่านละครับแต่ฮุนเซนมันเป็นพวกเขาครับเราต้องอภิปรายแหลกลานแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะเราก็ไม่ไปเขมรแล้วไม่รู้จะไปหาอะไรนะครับเอาละครับ เห็นบอกว่าเอาข่าวหกอีกอันรัฐบาลไทยสกัดวิถีทาง ทุกวิถีทางการชุมนุมแต่รัฐบาลเขมรหนุนหนักเอาดูขึ้นมาเลยมันน่าอนาจใจไหมครับ น่าอนาจใจก็ เก๊กซิม ต้องไปกินน้ำเก๊กฮวย ถ้ายังไม่หาย เก๊กซิมก็ เข้าเยาวราชเลย ไปกิน น้ำยาขม ถึงกี่ซังโฮโลเหล่งเตแก่ร้อนใน ดวดไปสัก3 แก้วมันจะได้หายเก๊กซิม แม่จริงๆวะ อนาถใจจริงๆมันมีแต่ข่าวบ้าบอคอแตกวันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรใครแล้วเศรษฐกิจก็แย่รัฐบาลก็มือไม่ถึงนี่ยังไม่ต้องไปพูดถึง อิหร่านอิสราเอลเลยนะครับโอ้โหนั่นระดับนั้นคลาสสิกภาษากันชิบหายวายป่วงไปหมดเลยโอ้โหยิ่งอ่านแล้วยิ่งน่ากลัวนะครับแต่ว่าเห็นว่าเจรจากันได้แล้ว ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ก็ อนุญาตให้จีนซื้อน้ำมันจากอิหร่านได้แล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็เสียหายไปคนละมากมายก็เห็นว่าอิสราเอลก็บ้านเมืองเละเทะเลยผมอ่านข้อความใน Facebook ของนิติภูมินวรัตน์เพื่อนกันนะครับนิติภูมินวรัตน์ท่านเป็นในร้อยตำรวจนะครับท่านเรียนจากรัสเซียท่านรู้เรื่องดีท่านบอกโอ้โหท่านบอกอิหร่านมีขีปนาวุธ เป็นแสนลูก น่ากลัวแล้วก็ถ่ายรูปที่อิสราเอลตึกรามบ้านช่องพังก็ต้องยอมรับว่าอิหร่านไม่ใช่ธรรมดานะครับเปอร์เซียน เนี่ยเป็นครูการเดินเรือเรานะครับ บังซัน เป็นผบ.ทร. 2 คนและ3 คนแรกไปเลยท่านชื่อบังซันมาสอนการเดินเรือศัพท์ฐานเรือถึงใช้ภาษาเปอร์เซียนตลอด บังซันเมื่อเป็นก็ได้บรรดาศักดิ์เป็นพระยา ราชบังซัน พอนานไปนานไปเป็น10เป็นร้อยปีก็เริ่มเปลี่ยน เพี้ยนในการออกเสียง pronunciation กลายเป็นพระยาราชวังสรรเนี่ยเลยกลายเป็นตำแหน่งผบ.ทร.ใครเป็นผบ.ทร.ยุคที่มีบรรดาศักดิ์คุณหลวงพระยาก็ เป็น พระยา ราชวังสรร เพี้ยนมาจากบังสันซึ่งไม่มีความหมายวังสันแปลว่าอะไรนะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วก็เหลือพรุ่งนี้พฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ก็ วันเผด็จศึก เขาจะมีหนังเรื่องหนึ่ง Longest Day วันเผด็จศึก ทหารฝ่ายพันธมิตรยกพลขึ้นบุกที่นอร์มังดีตอนนั้นผมยังเป็นนักเรียนเตรียมทหารว่าหนังขาวดำเลยวันเผด็จศึก Longest Day วันเดียวนั้นวันเผด็จศึกโอ้โหมาคึกกันใหญ่เลยเอาละครับลาละ See you tomorrow พบกันใหม่พรุ่งนี้ขอตามนายกอุ้งอิงหน่อยเพราะชอบพูดสลับไปสลับมา ผมฟังภาษาไทยก็ยังไม่รู้เรื่องเลยฟังภาษาอังกฤษยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่สวัสดีครับ
ช่อง13สยามไทย